สบายดีสบายดีสบายดีมื้อนี้เฮามีลาบไก่เด้อมื้อนี้ค่ะ ไก่เอามาจากสกลนครซิตี้จ้า แล้วมากินนำกันพี่น้อง วันนี้เฮาก็มาหั่นแล้วก็เพื่อสิลาบอันนี้นะ ซอยซอยซอยเอา มักใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่มักน้อยก็เฮ็ดน้อย
ซอยซอยซอยแล้วก็ไปผัด
ใส่ลายอีบอกกระเทียมนี่บอก
เออทำนั้นแหละ
ข่อยลืมใส่เกียร์
สบายดีทุกคนวันนี้มาตำกระเทียมเด้อวันนี้เด้อตำกระเทียมน้ำพอครัวสัตว์ป้ามาทำแหละมันเห็นอยู่
หั่นแล้วก็ไปผัดเฮ็ดคือลาบเป็ดนี่บ้านเฮาน่ะ
ถ้าก็เลิกงานมาแล้วก็ได้ตำกระเทียมมันได้กิน ลาบไก่แบบนี้โอ้ย
ลาบไก่ผู้ไทยชุมหมู่เจ้าชุมหมู่เจ้าเคยกินบ่หอยก็บ่เคยกินคือกัน เมาเมาจักหน่อยกินข้าวแซ่บ
เครื่องมันก็อย่าถิ่มเด้ ผัดใส่น้ำกันเลย
เครื่องมันแห้งแซ่บแล้วข้างในเนาะ
แก้มัดใหม่แล้วว่า
นี่ตำกระเทียมอันนี้ตำกระเทียม
แม่นอีหลี
ว่าเดี๋ยวก็บ่กินขนมมัน
แล้วแล้ววันนี้เอาแบบพอดีแตกค่ะ
แก้มัดใหม่
อะไรได้แบบนี้ ขาจะพัด ปิดไว้วันนี้ เดี๋ยวได้ที่แล้วเอาลงบัดนี้
เอาลงเลยบาน
นี่คือเนื้อไก่ที่เราหั่นมาแล้ว ผัดให้มัน กระเทียมให้เครื่องมันเข้ากัน ใส่พริกสด แล้วก็ใบมะกรูด พริกสดที่เขาใส่ไปไว้ถ้ากัดกินแก้ม ใบมะกรูดใส่ให้มันดับกลิ่นข้าวของเนื้อไก่ ที่ไว้มันเย็นจะข้าว
เอาเต่งว่า เต่งคือบ่เห็น
เย็นแล้ววันนี้เนาะไอสัตว์
เย็นแล้วเขาก็ใส่
เขาคั่ว
เครื่อง
เนาะ
ลงไปบัดนี้ ใส่ข้าวคั่ว มักหอมก็ใส่หลาย
หมักหอมหมักอันนั้นก็ใส่หลายเด้อทุกคน
อันนี้บักเผ็ดบัดนี้
เผ็ด
ขาดบ่ได้มันแป้งนัวนี่แหละ ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย
พอ <laughs> นี่น้ำปลาร้านี่ ใส่ลงไปแล้ว นิดนึง
พอมันนัวเนาะอายใส่น้ำปลาร้า
ใส่ผักหอมบัด ผักหอมนี่เฮาซอย
ต้นหอมลงไปเลยต้นหอมที่ซอยหน่อย
ใส่ต้นหอมเข้าไปบัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลาย ซิมเบิ่ง
ตั้งแต่มาอยู่นี่
ปรุงต้มบัดนี้
ปรุงต้มบัดนี้
ใช้ซิมระบบ
ใส่ผักลงในต้มเลย
อ้ายเอาน้ำตาลไปใส่
ลาบ ได้ปรุงแล้วเลยเนาะทุกคนลาบ
ปรุงแล้วบัดนี้ต้มบัดนี้
ต้มบัด
โอ
โอ้ มาเด้อ
ไหน ใส่น้ำปลาเข้าไป
ใส่พริกป่นลงไปเนาะมันจะแซ่บ ต้มกระดูกที่เขาเลาะหะเนาะเลาะเอาซีนมันหะเด้
ก็ออกไป ไปไหว้ พ่อ
เอาเนื้อเอาหนังมันหะนะ
ไปก่อน มาเริ่มก็เข้าไป ไปที่นี่ คิดเบิ่งเจ็ดนี้ดวงไม่ดวงโทรศัพท์ข่อยแบตหมด ไปเบิ่งแต่ทูบดอกไงเพิ่นนะเพราะว่าเออส่งให้ไป
แซ่บปะยังบัดนี้
เออแล้วเรียบร้อยแล้วนี่
ลาบไก่
ลงมือ
กินข้าว
ก็ต้ม
แล้ว
เด้อวันนี้เด้อ
ไก่เด้อ
เมาแล้วกินข้าวแล้วบัดนี้ค่ะก่อนที่นอนก็เมาแล้วก็กินข้าว
ลาบไก่ นี่เนาะหลายๆคนแบบกินแบบม่วน
ดีว่า
ข้าวเหนียวก็หนึ่งข้างในเนาะ
ดีว่า
เจ๊บัว
ผ่ากันข้าว ฉันออกผิดค่ะ
เอ
แต่เบิดแหละ พริกนี่
ยัง
โอ้ย
อยู่บนอะไรวะ
มันคนละแบบ
มาเด้อมาเด้อ
มาทอดใส่พริก มาคลุกไปแล้วเขาอีกคน
ตีโมเก่งตีโมเก่งเลยค่ะ
ตีมาเก่งเลยต้องหมอ
ดีว่าตีดีว่าเก่งเลยขา
ไก่
มองเดียวอ่ะ
เออตื่นมาเนี่ยหนาเนี่ยสายเนี่ยขวานอนบ่หลับ
เอาเราไปบางทีเจ้าไปเมื่อมาเจ้าต้องมา บ่ ก็ดีว่ากัน
นี่ก็จบคลิปกันเลยเด้อฝากติดตามด้วยทุกคนเด้อ
บางที่คอยไปน่ะ สิไปนครพนมเนาะ